ในช่วงกลางวัน อย่างต่างคลิปเนี่ย ลองยาโฮเลน มีคนมาถามเขาสิว่าเจ้าว่าสุดเขายีมาถามเลย ถามลอง ในว่าเต้าเองนะ เหมือนกันมีคน เป็นน้ำเป็นหลอดเลือดหรอ เป็นน้ำเป็นหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดหัวใจติด ทำไมใครเก็บเงินปลายทางหรอ เดี๋ยวนะเนาะพวกใครเก็บเงินปลายทางได้มีการส่ง <coughs> พวกเก็บเงินปลายทางมีการส่งว่ายก็กาขอน ได้ทำขอนตาที่คุณส่งมา สามเปอร์เซ็นต์ กากล่องแท่ง กากล่องก็ลดใจ กาขอนทำสามเปอร์เซ็นต์ก็ลดใจ ทำกาโค พวกเก็บเงินปลายทางกาส่งลงไป เรากินผักเขียวนำๆนะ มันจะได้ธาตุวิตามิน ข้างนอกมีในปากกล้อง หมายถึงค่ะหมายถึงถึงค่ะ ดูกันเนาะค่ะ บ่รู้กันเนาะรับดอกกันเองค่ะ <laughs> เอาแฮงไขวันไว้อะพี่ เมื่อสาขาปีลำในฟังไหนอยู่เพิ่น เรื่องหันมือได้ลายสวนอยู่เหรอ <laughs> พี่จอมเรื่องอ่ะ พี่จอมเรื่องว่า ยามเพิ่นหาไลฟ์สดได้บ่ ตึกหันวันมื้อได้เป็นวันตั้งสุดนี่วะ หาไลฟ์สดมาเป็นหลายถึงหนาว ถึงไลขึ้น อ๋อมีในการ อ๋อค่ะค่ะ คำแหลงมาส่งค่ะ มีไทยอันบ่ฮู้ค่ะเนาะ อันใส่ว่าไทยซะซั่น ไม่ส่งค่ะ กินข้าวสารขั้นนั่นอาวันนะ กินเนย มันโผล่นะ กินเพียบเลยค่ะ <coughs> ปล่อยเราทั้งข้าวซอยเพชรให้ กินแล้วกัน เสียงด่วนปั้นขึ้นมาเอ๊ะ ไม่ส่งค่ะนะคะไม่ส่งเหมือนกันค่ะ